ขณะนี้เราคงได้เห็นว่าโควิด สิบเก้า กำลังติดหนักอย่างต่อเนื่องนะครับใกล้จะ เจ็ดสิบ ล้านคนเข้าไปแล้วสำหรับผู้ติดเชื้อคนตายตอนนี้มากกว่า หนึ่งล้านห้าแสนคน องค์การอนามัยโลกประเมินไว้ว่าจะมีคนเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า มากกว่า สอง ล้านคนหลังจากสิ้นสุดเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในหลายประเทศเริ่มมีการฉีดวัคซีนแล้วนะโดยเฉพาะในรัสเซีย การฉีดวัคซีนนั้นเกิดขึ้นก่อนที่จะเข้าสู่เฟสที่ สี่นะครับเฟสที่สามก็ฉีดแล้วแต่ในอังกฤษนะครับก็เอาวัคซีนจากฝั่งสหรัฐอเมริกามามาฉีด นะครับสิ่งนี้กำลังเห็น นะครับชัดเจนมากขึ้นโดยภาพรวมสภาวะเศรษฐกิจของโลกในอนาคต จะดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับผมเคยอธิบายเชิงสังเคราะห์ไว้กับหุ้นส่วนแล้วนะครับสภาวะเศรษฐกิจของโลกจะดีขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องราวของการต่างประเทศ เรามาดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะครับว่าปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นที่น่าสนใจ นะครับตอนนี้วัคซีนโควิด สิบเก้า ประเทศแรก นะครับที่เริ่มฉีดให้กับคนทั่วไปที่ชื่อว่า Sputnik โฟร์ นะครับ ซึ่งในรัสเซียนั้นเริ่มฉีดให้กับประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับทางการรัสเซียก็เดินหน้าเริ่มฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า Sputnik นะครับ วี โฟร์ นะครับให้กับประชาชน แล้วนำร่องที่กรุงมอสโกนะครับมอบ วัคซีนโควิด สิบเก้า ให้แก่ เจ็ดสิบ คลินิกสำหรับฉีดให้แก่คนรุ่นแรก รอยเตอร์รายงานว่ากรุงมอสโกนะครับเริ่มฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า Sputnik โฟร์ นะครับให้แก่คลินิก เจ็ดสิบ แห่ง นะครับเพื่อให้ฉีดกับประชาชน จนรัสเซียถือว่าเป็นประเทศแรกของโลกที่มีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในวงกว้าง นะครับซึ่งการเร่งฉีดวัคซีนนะครับในกรุงมอสโกเนื่องมาจากกรุงมอสโกถือว่าเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จนทำให้วันเดียวมีคนป่วยถึง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม คน เพิ่มจากวันก่อนซึ่งอยู่ที่ หกพันแปดร้อยหกสิบแปด คน นะครับวัคซีนตัวนี้เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าผ่านขั้นตอนเฟสที่สามเท่านั้นมีประสิทธิภาพป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้ได้รับวัคซีน จะต้องฉีดสองโดสนะฮะโดยการฉีดโดสที่สองต้องห่างจากโดสแรกเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน ซึ่งปกติเนี่ยจะมีสี่เฟสนะฮะเฟสสุดท้ายก็คือทดลองในคนหมู่มาก พอผ่านผ่านเฟสสามปุ๊บนะฮะ ปูตินตัดสินใจฉีดเลย นะครับก็ฉีดให้กับตัวเขาแล้วก็ครอบครัวเขาก่อนนะครับแล้วก็ฉีดโดสแรกแล้วก็ฉีดโดสที่สองตามมา <coughs> นะครับ สหรัฐอเมริกาก็มีแผนจะฉีดตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป นะครับซึ่งเป็นประเทศแรกที่สมบูรณ์นะ ครบสี่เฟสซึ่งทำให้เห็นชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกานะครับมีวัคซีน นะครับก่อนเพื่อน ที่ครบทั้งสี่เฟส นะครับแล้วก็มีเชื้อของ วัคซีนโควิดเชื้อของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ก่อนที่จะมีการแพร่ระบาด หนึ่งถึงสอง ปีด้วยซ้ำไป อังกฤษก็จะนำมาฉีดนะ ก็ได้รับการ เอาจากสหรัฐอเมริกามาทำการรับรองในประเทศ แล้วก็ตอนนี้ก็ให้สหภาพยุโรปทำการรับรองอีกระลอกหนึ่ง คงเห็นชัดเจนนะฮะว่าใครเกี่ยวข้อง สหรัฐอเมริกาเอาเชื้อโควิด สิบเก้า มาจากไหน เป็นคำถามที่น่าสนใจฮะแล้วก็มีการค้นพบว่าเชื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า นั้นไม่ได้เจอที่เจอที่อู่ฮั่นเป็นประเทศแรก แต่กลับเจอที่สหรัฐอเมริกาและก็ฝรั่งเศสก่อน ในขณะที่ชาวอเมริกันสุดงงฮะ งงสุดขีดอ่ะเดี๋ยวมาว่าข่าวนี้ทีหลังแล้วกันนะไปดู เหตุการณ์ที่น่าสนใจอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเหตุการณ์ปะทะ ดุเดือดนะฮะตำรวจฝรั่งเศสนะฮะซึ่งปรากฏว่ามีการเผารถระดม ปล้นสะดมประท้วงเจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงฮะ พวกอนาธิปไตยหลายสิบคนนะครับยิงพลุเข้าใส่ตำรวจปราบจราจร นะครับทุบทำลายหน้าต่างร้านค้าเผารถยนต์และก็แนวกั้น ระหว่างการประท้วงการใช้ความรุนแรงของเจ้าหน้าที่และร่างกฎหมายความมั่นคงในเมืองหลวงของฝรั่งเศส นะครับตำรวจตอบโต้ด้วยแก๊สน้ำตา เข้าชาร์จนะครับพวกกลุ่มที่ก่อปัญหาเป็นพักๆระหว่างเหตุการณ์ความวุ่นวายฉีดน้ำยืดเยื้อเกือบสามชั่วโมงทั้งที่รายงานระบุว่าพวก พวกอนาธิปไตยได้ปล้นสะดมธนาคารนะครับสาขาธนาคารแห่งหนึ่งพร้อมกับ โยงกองเอกสารโยนกองเอกสารกองใหญ่ นะครับ ใส่กองไฟบริเวณนอกธนาคาร นะครับก็ติดต่อกันไม่สงบแล้วก็เป็นเวลาสองสัปดาห์ ประเทศที่เป็นต้นเหตุ นะครับในการเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทยนะแล้วก็เป็นประเทศที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยหรือเดโมแครซี ในขณะที่อดีตสสฝักใฝ่ประชาธิปไตยของฮ่องกง ปรากฏว่า หนีลอบเข้าไปขอความช่วยเหลือจากอังกฤษ หวังลี้ภัยในประเทศอังกฤษ นะครับ แทด ฮุยซีฟงนะครับสมาชิกสภานิติบัญญัติฮ่องกง ซึ่งเป็น ที่ต้องการตัวของตำรวจฮ่องกงเนี่ยแล้วก็ประกาศตนในฐานะ คนพลัดถิ่นระหว่างเยือนเดนมาร์ก เดินทางถึงกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <coughs> พร้อมยืนยันว่า อาจจะไม่มีโอกาส กลับไปดินเกิดอีก เช็ดหุยนะครับเดินทางจากกรุงโคเตป เฮเกนนะโคเปนเฮเกนนะครับประเทศเดนมาร์กถึงสนามบินฮีทโธรว์นะครับของลอนดอน เพื่ออยู่กันพร้อมหน้ากับ พ่อแม่ภรรยาและลูกๆอีกสองคนโดยฮุยให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งว่าเขาเดินทาง ไปอังกฤษด้วยจิตใจเศร้าสร้อยเพราะรู้ดีว่าอาจจะไม่มีโอกาส กลับฮ่องกงอีกคงชัดเจนนะครับว่าเขาก็เป็นคนที่รับการสนับสนุนจากฝั่งของอังกฤษ นะครับในขณะที่ ราชินีอลิซาเบธที่สองนะครับก็เตรียมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์ นะครับหลังผ่านการอนุมัติมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองนะครับจะเข้าฉีดวัคซีนของไซเฟอร์ไบโอเอ็นเทคนะครับในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ หลังคณะผู้ควบคุมกฎระเบียบของสหราชอาณาจักรนะครับอนุญาตให้ใช้ ในกรณีฉุกเฉินเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้สหราชอาณาจักรเป็นประเทศแรกของโลก จะเริ่มใช้วัคซีนดังกล่าวในสัปดาห์หน้า นะครับพระมหากษัตริย์นะครับพระชนมายุ เก้าสิบสี่ พรรษาและเจ้าชายฟิลิปพระสวามีอายุ เก้าสิบเก้า พรรษาอยู่ในกรอบที่จะรับวัคซีนกลุ่มแรกๆเนื่องจากมีพระชนมายุนะครับสูงอย่างไรก็ตามทั้งสองพระองค์ไม่ได้รับสิทธิใดๆพิเศษ เว็บไซต์ เมลแอร์ไลน์ระบุว่าขณะที่สำนักพระราชวัง ไม่แสดงความคิดเห็นต่อรายงานดังกล่าว นะครับซึ่งก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งนะครับว่าอังกฤษ จะนำ วัคซีนมาฉีดก่อนซึ่งเป็นวัคซีนของฝั่งสหรัฐอเมริกา นี่ครับในขณะที่โควิดเจ้ากรรม โสเภณีค่าตัวแพงที่สุดในอเมริกันยื่นฟ้องร้องเอาผิดกับรัฐ เนวาดา นะครับ หญิงขายบริการทางเพศนะที่มีค่าตัวสูงที่สุดในสหรัฐอเมริกาเริ่มดำเนินการทางกฎหมายเอาผิดกับรัฐบาล หลังไม่ได้ทำงานมาตั้งแต่เดือนมีนาคม สืบเนื่องมาจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เธอชื่ออเลน ลิปตันนะครับซึ่งขายบริการ นะครับในรัฐเนวาดาบอกว่างานของเธอคือนักจิตวิทยาและผู้สอนด้านความสัมพันธ์ ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านเพศสัมพันธ์ นะครับข้อมูลของเธอบอกพบว่าสามารถทำรายได้สูงสุด หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวประมาณ สามสิบ ล้านบาท และเป็นโสเภณีที่มีค่าตัวแพงที่สุดในสหรัฐอเมริกา รัฐเนวาดาอนุญาตให้เปิดโรงเรียนโสเภณีถูกกฎหมาย แต่ซ่องเหล่านี้ ปิดบริการมาตั้งแต่เดือนมีนาคมสืบเนื่องมาจากนะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จึงทำให้อลิสไม่มีงานทำมาตั้งแต่ต้น แม้ทางการจะทยอยอนุญาตให้ ธุรกิจ ที่มีการสัมผัสใกล้ชิดอย่างสปา ร้านเสริมสวย ร้านนวดกลับมาเปิดบริการได้อีกแต่ธุรกิจค้ากามยังคงเป็นสิ่งต้องห้ามนะ ล่าสุดอลิสได้ยื่นฟ้องดำเนินคดีและขอให้มีคำสั่งชั่วคราวกับรัฐเนวาดา ในเรื่องของการตัดสินใจโดยพลการโดยเหตุผลให้บรรดาหญิงขายบริการอย่างถูกต้องตามกฎหมายต้อง ประสบหายนะทางการเงิน เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนสั่งได้ศาลได้ออกคำสั่งให้สำนักงาน อัยการสูงสุดรัฐเนวาดาตอบโต้ นะครับการดำเนินการทางกฎหมายของอลิสภายใน สามสิบ วันอลิสระบุว่านะครับมันเป็นที่เข้าใจได้หากว่าผู้ว่าการรัฐยังคงสั่งปิดธุรกิจที่มีการสัมผัสใกล้ชิด แต่ข้อเท็จจริงคือร้านนวดร้านเสริมสวย ร้านทำผมบริการสาวเพื่อนเที่ยวและธุรกิจที่มีความจำเป็นอื่นๆกลับได้รับอนุญาตให้เปิดบริการ เธอยังบอกว่ามันทำให้ฉันคิดว่าการตัดสินใจของผู้ว่าการรัฐ นะครับเรื่องของการปิดซ่องโสเภณีเป็นการมีอคติ กับหญิงบริการอย่างถูกกฎหมายของรัฐเนวาดา เธอกล่าวบอกว่า ฉันไม่อาจจะปล่อยให้ผู้ว่าการรัฐดำเนินการตามอำเภอใจทำลายวิถีของผู้หญิงในชนชั้นที่ทำงานหนักนั่นคือเหตุผลที่ฉันต้องดำเนินการทางกฎหมายซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกๆนะครับที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะฮะ democracy หรือประชาธิปไตยในขณะที่สหรัฐอเมริกามีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างหนักเป็นอันดับหนึ่งของโลกมีคนตายมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก ในขณะที่อิหร่าน โควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็ทะลุ ห้าหมื่น รายเป็นที่เรียบร้อย นะครับผู้เสียชีวิตทั้งหมดจากโควิด สิบเก้า ในอิหร่าน ห้าหมื่น ราย นะครับก็ปรากฏว่ามี ผู้ติดเชื้อมากกว่า หนึ่งล้านคน นะตายกว่า ห้าหมื่น ถึงแม้ว่าอัตราการแพร่เชื้อในประเทศนี้จะรับผลกระทบมากที่สุด ทางตะวันออกกลางนะครับ ในตะวันออกกลางแห่งนี้จะชะลอช้าลงก็ตามสื่อก็มีการรายงานแต่ยอดสูงสุดตอนนี้ก็ เกือบ เจ็ดสิบ ล้านคนเข้าไปแล้วนะครับสำหรับโควิด สิบเก้า ในขณะที่ ไฟไหม้ เกิดไฟไหม้ในโบสถ์นิวยอร์กเก่าแก่ ทศวรรษที่ สิบเก้า ไม่ชัดนะฮะประสงค์ ระฆังสันติภาพชื่อดังรอดพ้นหรือไม่ สำนักข่าวเอเจนซี่สำนักข่าว เอ พี ได้รายงานว่านะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารร้างใกล้กับโบสถ์ มิดเดิลนะครับคอน ลีเจียสนะครับ และไฟลุกลามไปถึงโบสถ์ที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ในเวลานี้ยังคงไม่แน่ใจว่าสัง ระฆังสันติภาพแห่งนิวยอร์กซึ่งถูก สั่นเมื่อรำลึกการก่อตั้งประเทศอเมริกันเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก และก็การก่อการร้ายตึกเวลเทรดนะครับเวิลด์เทรดนั้นสามารถรอดพ้นจากกองเพลิงหรือไม่ฮะก็เป็น อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น นะ ล่าสุดผลการศึกษาพบว่าคลื่นไมโครเวฟทำให้นักการทูตในจีนในคิวบาป่วยทางสมอง นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าการบาดเจ็บทางสมอง นะครับปริศนาของนักการทูตที่ประจำอยู่ในจีนและก็คิวบาที่รู้จักว่าเป็นการโจมตีทางโซนิกนั้น สถาบันวิชาการด้านวิทยาศาสตร์ได้ตีพิมพ์เผยแพร่นะครับ การศึกษาพบว่าปรากฏการณ์การบาดเจ็บของนักการทูตเหล่านี้น่ามาน่าจะถูกมาจากถูกคลื่นความถี่สั้น ที่เรียกว่าคลื่นไมโครเวฟโจมตี ซี เอ็น เอ็น รายงานว่า นะครับสถาบันวิชาการแห่งชาติด้านวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นหน่วยงานไม่แสวงหากำไรนะครับ กล่าวโดยชี้ว่าตัวการที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บทางสมองของนักการทูตของสหรัฐอเมริกาและคิวบา แล้วก็รวมถึงจีนน่ามาจากพลังงาน คลื่นวิทยุความถี่สั้นหรือ อาร์ เอฟ นะครับรายงานดังกล่าวมีการค้นหาความเป็นไปได้ถึงลักษณะ เกิดความรู้สึกสับสนงงงวย นั้นน่าจะมีปัญหาที่สองนะที่เกิดกับส่วนของ กลุ่มคนที่รับผลกระทบจากปัจจัย ซี เอ็น เอ็น ยังบอกอีกว่านะครับอย่างไรก็ตามรายงานไม่สรุปฟันธงไปว่าการใช้ไมโครเวฟ ในคลื่นพลังงาน ซึ่งมีโอกาสเป็นอาวุธสงครามและเป็นการทำลายเกิดขึ้นอย่างเจาะจงทางสถาบันกล่าวว่าการกระทำเช่นนั้น ถูกใช้เพื่อจุดประสงค์ชั่วร้าย นะครับก็คงชัดเจนนะฮะว่ามีปัญหาเรื่องนี้มานาน นะฮะว่าตกลงมันเป็นสาเหตุอะไรสามประเทศถึงป่วยขึ้นมาอย่างกระทันหัน ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาก็ขึ้นปราศรัยอีกครั้ง หลังเลือกตั้งนะครับกล้าวนะฮะสุดท้ายแล้วจะเป็นผู้ชนะ นะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อ้างว่านะครับ การ เขาจากหลักฐานอีกรอบหนึ่งนะบอกว่ามีการขโมยผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีไปจากเขา ระหว่างขึ้นเวทีปราศรัยครั้งแรก พร้อมประกาศกล้าวกับฝูงชนว่าสุดท้ายแล้วเขาจะยังคงลงเอยด้วยการเป็นผู้ชนะ แม้จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในสหรัฐอเมริกาแต่มีผู้เข้าร่วมเล็กน้อย พบเห็นสวมใส่หน้ากากณเวทีปราศัยและจำนวนมากไม่ปฏิบัติตาม มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมแล้วก็ทรัมป์ก็ไม่ยอมรับ นะครับความพ่ายแพ้ของตัวเอง วันนี้ประเด็นไฮไลท์นะฮะที่เกิดขึ้นมาแล้วรอบหนึ่งคราวนี้ ชาวอเมริกันงงสุดขีดฮะ ถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกดิน ติดเงาแท่งสีดำคล้ายเสาโลหะ บนฟ้า นะครับชาวอเมริกันงงสุดขีดฮะถ่ายรูป พระอาทิตย์ตกดินขณะขับรถกลับบ้าน นะครับเห็นอะไรไม่รู้เป็นเงาแท่งสีดำบนท้องฟ้าก่อนจะหายไปอย่างรวดเร็ว คนในโซเชียลมีเดียบอกเหมือนกับเสาโลหะปริศนาที่อยู่ท่า นะครับเว็บไซต์ Daily Star นะครับเมดและ Metro ได้รายงานเรื่องราวของเสาโลหะปริศนาที่มีมากขึ้นอีก นับตั้งแต่พบครั้งแรกที่ทะเลทรายในรัฐยูทาห์ของสหรัฐอเมริกา เมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนจะหายไปอย่างไร้ร่องรอยมาพบเสาโลหะปริศนาคล้ายกันที่มีความสูง มากกว่าที่โรมาเนีย และไม่กี่วันต่อมามีชาวอเมริกันไปพบเสาโลหะบนยอดเขารัฐแคลิฟอร์เนีย นะครับโดยยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนนำมาติดตั้ง ปรากฏว่าได้เกิด เรื่องราวเสาโลหะปริศนาที่สร้างความตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่ง เพียงแค่คราวนี้มันกลับอยู่บนท้องฟ้าราวกับอยู่บนสวรรค์ก็ไม่ปาน นะครับเรื่องราวน่าตื่นเต้นครั้งนี้ ของเสาโลหะปริศนาได้รับการเปิดเผยของเจฟ จาคอบวัย ห้าสิบหก ปีได้ขับรถจากที่ทำงาน นะครับในรัฐ ไอดาโฮนะครับของสหรัฐอเมริกา กลับมาในตอนเย็นของวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ความสวยงามของพระอาทิตย์ใกล้ตก ลับขอบฟ้าทำให้จาคอบจอดรถและหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูป พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เพราะอยากให้ภรรยาได้เห็นความสวยงามยามเย็นของวันนี้ด้วยแต่แล้วเขาก็ไม่เชื่อสายตาฮะก็เห็น สิ่งที่ติดกลับมาในกล้องถ่ายรูปก็ปรากฏอยู่บนท้องฟ้ามันเป็นลักษณะเงาแท่ง สีดำปรากฏเห็นแค่เพียงไม่กี่วินาทีก่อนจะหายไป อย่างรวดเร็ว นะครับเขาบอกว่าแค่คิดว่าเฮ้ยนั่นคืออะไรนะฮะผมแค่ เห็นไอ้หนุ่มจาก ตอนเหนือของ ไอดาโฮและเราไม่เคยได้เห็นเรื่องเหล่านี้มาก่อนนะครับและความจากที่จาคอบไม่
โปรดทราบ
สามารถอธิบายได้ว่าสิ่งเหล่านั้นคืออะไร
โรคติดเชื้อไวรัส
จึงได้โพสต์รูปดังกล่าวบนโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งมีคู่รักนะครับบอกว่าอาจเป็นเสาโลหะปริศนาจากรัฐยูทาห์
อนามัย
ก็ได้
เว้นระยะ
เพราะมีรูปคล้ายกันอีกทั้งรัฐยูทาห์ก็ไม่ไกลจาก
อย่างน้อย
ไอดาโฮอีกด้วยฮะซึ่งเป็นเรื่องแปลกๆฮะ
To
ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา
spreading coronavirus
ในเชิงงานสังเคราะห์และในเชิงงานวิเคราะห์ขณะนี้เราคงได้เห็นว่าโควิด สิบเก้า กำลังติดหนักอย่างต่อเนื่องนะครับใกล้จะเจ็ดสิบล้านคนเข้าไปแล้วสำหรับผู้ติดเชื้อคนตายตอนนี้มากกว่าหนึ่งล้านห้าแสนคน องค์การอนามัยโลกประเมินไว้ว่าจะมีคนเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า มากกว่าสองล้านคนหลังจากสิ้นสุดเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในหลายประเทศเริ่มมีการฉีดวัคซีนแล้วนะโดยเฉพาะในรัสเซีย การฉีดวัคซีนนั้นเกิดขึ้นก่อนที่จะเข้าสู่เฟสที่ สี่นะครับเฟสที่สามก็ฉีดแล้วแต่ในอังกฤษนะครับก็เอาวัคซีนจากฝั่งสหรัฐอเมริกามามาฉีด นะครับสิ่งนี้กำลังเห็น นะครับชัดเจนมากขึ้นโดยภาพรวมสภาวะเศรษฐกิจของโลกในอนาคต จะดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับผมเคยอธิบายเชิงสังเคราะห์ไว้กับหุ้นส่วนแล้วนะครับสภาวะเศรษฐกิจของโลกจะดีขึ้น หลังจากที่สถานการณ์ โควิด สิบเก้า นั้นเริ่มดีขึ้นด้วยการมีวัคซีน นะครับวัคซีนจะเป็นปัจจัยสำคัญฮะเพราะหลายประเทศใช้วิธีการแก้ไขปัญหาว่าโควิด สิบเก้า ด้วยการให้เอาหมอไปทำการต่อสู้ยิ่งต่อสู้ยิ่งทำให้คนติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากขึ้นโดยเฉพาะหมอฮะ ก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากขึ้น ตามลำดับ นะครับ อย่างไรก็ตาม นะครับในภาพรวมสถานการณ์ของโลกสภาวะเศรษฐกิจพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นมีแนวโน้มจะดีขึ้น หลังจากโควิด สิบเก้า ได้ถูกแจกจ่ายอย่างต่อเนื่องซึ่งอย่างช้าก็ไม่น่าเกินปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างเร็วก็ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป สถานการณ์โดยเฉพาะเศรษฐกิจนั้นจะดีขึ้นส่วนในประเทศไทย นะครับเศรษฐกิจจะเริ่มดีขึ้น นะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และข้ามไป ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปทั้งการท่องเที่ยวเศรษฐกิจสังคมและการเมืองแน่นอนฮะประเทศไทยย่อมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในที่สุด เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันทำมีแนวโน้มจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมากกว่าจะดำเนินเดินไปในรูปแบบนี้ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อจนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดึงน้ำทิพย์ ริด โรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ